สวัสดีครับผมเออริยพลจากช่องซินแสบาร์โค้ดชีวิตครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงดาวย้ายในเดือนพฤศจิกายนที่จะส่งผลกับชาวลัคนาราศีกรกฎครับก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดติดตามช่องของเรานะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปในครั้งต่อไปครับสิ่งที่จะส่งผลกับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับดาวดวงแรกที่จะย้ายมาในเดือนนี้ก็ได้แก่ดาวพฤหัสครับดาวพฤหัสเนี่ยจะย้ายมาตั้งแต่วันที่ 8 พฤศจิกายนแล้วก็อยู่ยาวนะครับข้ามปีเลยคืออยู่ไปจนถึงวันที่ 8 เมษายนปี 65 เลยครับย้ายจากช่องราศีมังกรตรงตำแหน่ง 3 นาฬิกาครับขึ้นมานะอยู่ที่ช่องราศีกุมนะครับตรงตำแหน่ง 2 นาฬิกานะครับในวงกลมหรือผังบาร์โค้ดชีวิตเนี่ยมันจะมีช่องอยู่ทั้งหมด 12 ช่องนะครับก็คือหมายเลข 5 หรือดาวพฤหัสเนี่ยย้ายมาตรง 2 นาฬิกานะครับสิ่งที่จะเกิดผลกระทบกับชาวลัคนาราศีกรกฎก็คือระวังเรื่องของสุขภาพนะเป็นช่วงเวลาที่ 4 เดือนนี้เนี่ยสุขภาพร่างกายของเราเนี่ยนะครับก็อาจจะมีการเสื่อมโทรมนะหรือว่ามีการใช้งานหนักนะจนทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าทำอะไรได้ไม่แคล่วคล่องว่องไวหรือไม่กระฉับกระเฉงเหมือนกับที่ผ่านมานะครับแล้วก็ระวังนะครับคนที่อยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะหรือว่ามีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับเจเนเรชันที่สูงกว่าเราขึ้นไปเนี่ยนะครับอยู่ในบ้านเดียวกันเนี่ยก็ระวังสุขภาพของผู้ใหญ่ในบ้านจะเจ็บป่วยได้นะครับก็ดูแลเอาใจใส่กันให้ดีเป็นพิเศษนะวิธีการดูนะครับว่าแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรนะว่ารายละเอียดของแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะครับก็ไปดูที่ช่องตำแหน่ง 2 นาฬิกาว่าข้างในเนี่ยมีดาวอะไรรองรับอยู่นะเวลา 5 หรือพฤหัสย้ายมาเนี่ยมันก็จะต้องไปเจอกันครับนะวิธีการดูก็ง่ายๆนะครับก็เพียงแค่แอดไลน์แอดนะ @ซินแสครับ ZINZAE จากนั้นนะครับก็กดผูกดวงแล้วก็ใส่โค้ด 456 นะครับก็จะสามารถดูดาวแบบเฉพาะเจาะจงของเราได้เลยเราก็จะไปดูว่าถ้าเลข5เนี่ยมาเจอกับเลข 1 แบบนี้เนี่ยถือว่าได้ของดีนะครับถึงแม้ว่าตำแหน่งของดาวที่ย้ายมาเนี่ยจะเป็นช่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ว่าคู่ดาวมันเป็นคู่ที่ดีเนี่ยมันก็ช่วยให้จากหนักกลายเป็นเบานะครับจากทุเลากลายเป็นหายอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่นี้ถ้าไปเจอเลขที่ไม่ดีนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นเลข 7 หรือดาวเสาร์แบบนี้นะครับก็จะมีปัญหาขัดแย้งกันครับแล้วก็มีเรื่องที่ไม่สบายอกสบายใจนะเขาเรียกว่าเป็นคู่ขัดแย้งต่างวัยนะคือเราขัดแย้งกับผู้ใหญ่หรือเราขัดแย้งกับเด็กนะคนที่เด็กกว่าเรานะคือเอาเราเป็นศูนย์กลางแก่กว่าเราคือผู้ใหญ่ถูกไหมถ้าเกิดน้อยกว่าเราเนี่ยก็คือเด็กแบบนี้นะ5775มันเป็นความหมายแบบนี้นะครับอันนี้ก็ไปดูว่าของเราเป็นเลขอะไรนะเราจะได้รู้รายละเอียดด้วยนะครับดาวดวงที่2นะที่จะย้ายในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยแล้วส่งผลนะครับก็คือดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์เนี่ยย้ายเข้ามาในตำแหน่งช่องราศีพิจิกหรือตรงตำแหน่ง 5 นาฬิกานะส่งผลตั้งแต่วันที่ 17 พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ 16 ธันวาคมนะครับดาวอาทิตย์เนี่ยเราต้องเจอกันทุกเดือนอยู่แล้วนะเขาเป็นย้ายทุกๆเดือนสิ่งที่จะส่งผลใน เดือนพฤศจิกายนนะครับกับคนลัคนาราศีกรกฎเนี่ยก็คือส่งผลในเรื่องของบุตรหลานบริวารแปลว่าช่วงเวลานี้เนี่ยทั้งบริวารของเรานะหรือว่าลูกหลานเรานะครับเขาจะมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นเฉิดฉายฉายแสงมากยิ่งขึ้นถ้าเป็นลูกน้องก็ดีเราจะได้เบางานลงนะครับเพราะว่าเขาจะได้ช่วยแบ่งเบาถ้าเป็นลูกเราก็น่าภาคภูมิใจนะเพราะว่าลูกเราเก่งนะครับอย่างเช่น อาจจะสอบได้คะแนนดีนะหรือว่าอาจจะทำความชื่นอกชื่นใจอะไรให้กับคุณพ่อคุณแม่นะในช่วงเวลาแบบนี้นะยังไงก็อย่าลืมให้รางวัลด้วยนะครับทั้งลูกน้องแล้วก็ทั้งลูกหลานเราด้วยนะครับเพราะว่าการให้รางวัลเนี่ยมันก็เป็นการที่ช่วยให้เขาเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นนะเขาก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันดีเขาก็ไปทำดียิ่งขึ้นใช่ไหมครับบางคนเนี่ยกลัวลูกเหลิงหรือว่ากลัวลูกน้องเหลิงนะครับผมว่าอย่าไปกลัวมากเลยนะครับให้กลัวว่าลูกน้องไม่อยู่กับคุณแล้วคุณต้องทำงานเองผมว่านั้นน่ากลัวกว่านะครับหรือว่าให้กลัวว่าลูกเราจะเสียใจนะแล้วต่อไปเนี่ยลูกเราเนี่ยจะจำบทเรียนหรือว่าจำความทรงจำที่มันไม่ดีต่อไปในอนาคตอันนี้น่ากลัวกว่านะครับทีนี้มาดูสิครับว่าเลข1เนี่ยถ้าเจอกับดาวอะไรในช่องนี้แล้วเนี่ยจะส่งผลดีที่สุดนะครับก็ต้องบอกว่า1ต้องไปเจอกับ5เคยได้ยินไหมครับอาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะครับครูหมายถึง5อาทิตย์ก็หมายถึง1นี่แหละงั้น1เจอ5แปลว่าคู่ผู้ใหญ่อุปถัมภ์หมายความว่าก็จะมีผู้ใหญ่มาให้การสนับสนุนช่วยเหลือมีความราบรื่นมีสิ่งที่ไม่ต้องเหนื่อยมากนะแต่ว่ามีคนที่มี power กว่ามาช่วยสนับสนุนผลักดันอาจจะเป็นเรากับลูกน้องเราอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วเลขที่1ไม่ชอบล่ะนะครับ1ไม่ชอบเขาไม่ชอบดาวอังคารครับถ้าอาทิตย์เจออังคารเมื่อไหร่เนี่ยก็แปลว่าต้องมีพระบู๊กันแน่นอนนะก็คือมีการปะทะกันหรือเรียกง่ายๆว่าคือมีการทะเลาะกันนะคู่เลขนี้คือคู่ซวยคือมีปัญหาขัดแย้งนะทะเลาะเบาะแว้งอุบัติเหตุนะมีเหตุไม่คาดฝัน โชคร้ายนะครับพวกนี้คือความหมายของคู่เลข13หมดเลยนะครับทีนี้ดาวดวงต่อไปนะครับที่จะส่งผลในเดือนพฤศจิกายนครับก็คือดาวพุธครับดาวพุธเนี่ยจะย้ายมาในตำแหน่งเดียวกันนะก็คือตำแหน่งราศีพิจิกในช่อง5นาฬิกาตั้งแต่วันที่17พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่4ธันวาคมเลยครับส่งผลเรื่องเดียวกันครับช่วงนี้บริวารหรือบุตรหลานเนี่ยก็จะช่างเจรจาช่างต่อรองนะหรือคุณส่งลูกน้องออกไปทำงานสิคุณส่งลูกน้องออกไปคุยกับลูกค้าสิเพราะว่าดาวมันเข้าแบบนี้เนี่ยเขาจะเจรจาต่อรองได้ดีมากยิ่งขึ้นนะหรือมีข้อตกลงสัญญาอะไรใหม่ๆเข้าบริษัทได้นะครับถ้าเป็นบุตรหลานเนี่ยก็ช่างต่อรองนะอาจจะอยากได้นั่นได้นี่หรือว่าอยากได้ของเพิ่มอะไรเงี้ยนะก็ดูตามความเหมาะสมแล้วกันถ้าคุณพ่อคุณแม่เห็นว่าให้ไปแล้วเนี่ยจะส่งผลดีนะกับอนาคตนะแล้วก็แนวทางที่ชัดเจนขึ้นของเขาอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ควรสนับสนุนนะแต่ถ้าเกิดว่าดูแล้วเนี่ย มันไม่ค่อยสมเหตุสมผลนะวิธีการง่ายๆนะครับก็ตั้งเงื่อนไขดีครับนะตั้งเงื่อนไขผมก็เห็นหลายๆบ้านเขาก็ทำกันนะครับทำยังไงครับเขาก็ใช้วิธี แล้วก็สอบให้ได้เท่านั้นเท่านี้หรือให้ได้เกรดแบบนั้นแบบนี้แล้วเดี๋ยวค่อยให้อะไรอย่างเงี้ยนะก็คือตั้งเป้าหมายเอาไว้ให้เขาเป็นไงครับมีความพยายามใช่ไหมคือถ้าเกิดมาของ่ายๆแล้วก็ให้ของ่ายๆแล้วก็ให้เคยได้ยินไหมครับมันไม่เห็นคุณค่าเหมือนคุณผู้ชายเวลาไปจีบผู้หญิงอะยังไม่ทันอะไรเลยนะก็เขาเรียกจีบติดละนะเขาก็ไม่เห็นคุณค่าแต่ก็ไม่ใช่แบบว่าไปแกล้งนะไปแกล้งแบบว่าไม่ให้เดี๋ยวนี้แกล้งกันนานไม่ได้นะเพราะว่ายุคนี้มันเป็นยุคแห่งความรวดเร็วนะมันไม่เหมือนยุคสมัยผมเด็กๆอ่ะนะผมยังเกิดทันยุคที่มันไม่มีโทรศัพท์มือถือมันยังมีความรู้สึกของความคิดถึงกันอ่ะโดยที่แบบว่าติดต่อไม่ได้คุณเคยป่ะนะหรือคุณเคยมีอารมณ์ไหมแบบว่าโทรไปแล้วปรากฏว่าเจอพ่อแม่เขารับอ่ะนะคุณเด็กผู้ชายนะต้องเคยนะผมเชื่ออย่างนั้นนะโทรไปบ้านสาวอ่ะใช่ไหมแล้วพ่อแม่เขารับอ่ะคุณทำไงครับนะคุณลองคอมเมนต์มานะว่าคุณทำยังไงนะผมก็ไม่บอกแล้วกันว่าผมทำยังไงนะอันนี้ก็ผมก็พาออกนอกเรื่องไปนะครับกลับเข้ามาครับกลับเข้ามาเลข4มันชอบเลขอะไรเลข4เนี่ยเขาชอบนะครับดาวจันทร์นะเพราะว่าเขาเป็นคู่มิตรกันนะ4เจอจันทร์เนี่ยนะถือว่าเป็นคู่เป็นที่รักนะครับพูดจาดีพูดจาอ่อนหวานพูดจาโรแมนติกนะอันนี้คือดีงามแล้ว4ไม่ชอบอะไรครับ4ไม่ชอบราหูครับหรือไม่ชอบเลข8นะเพราะว่าถ้ามาเจอกันแล้วเนี่ยนะก็จะมีเรื่องที่จะต้องผิดนัดผิดสัญญากันผิดข้อตกลงกันหรืออย่างร้ายแรงหน่อยครับก็ถูกโกงนะหรือมีคดีความนะครับอันนี้ไม่ดีแน่นอนนะครับก็ไม่ชอบนะเพราะฉะนั้นก็ไปดูนะครับว่าในช่องนี้ของเราอ่ะมีเลขอะไรอยู่นะวิธีการดูก็แอดไลน์แอดซินแสอย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็ไปกดดูนะว่าข้างในเรามีเลขอะไรตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าบาร์โค้ดชีวิตของเราเนี่ยเวลาดาวย้ายเนี่ยดาวอะไรย้ายมาเจอกับอะไรนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องเฉพาะบุคคลนะคือถามว่าทำไมมาบอกไม่ได้ก็เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีเลขที่ไม่เหมือนกันนั่นเองครับรายละเอียดเราก็ไปดูในแอปกันนะก็ต้องไปดูว่าตำแหน่ง5 นาฬิกาของเราเนี่ยในช่องนี้มันมีเลขอะไรอยู่ไงนะบางคนอาจจะมีเลขที่ผมบอกไปเลข2อยู่บางคนอาจจะมีเลข8อยู่ตรงนี้ก็จะไม่เหมือนกันละซึ่งใน LINE ของซินแสเนี่ยจะบอกให้ละเอียดเลยและที่ดูอยู่เนี่ยก็จะดูแบบเฉพาะของตัวเองด้วยนะไม่ได้ดูแบบปะปนอะไรกับคนอื่นเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าสบายใจได้นะระบบเราเนี่ยให้ใช้งานได้ฟรีเริ่มต้น30วันหลังจากนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่ชอบนะมันจะตัดออโต้นะหมายความว่าตัดตัวเองตัดระบบโดยการที่ยกเลิกการส่งหรือยกเลิกการให้ข้อมูลโดยอัตโนมัตินะไม่มีการตัดเงินไม่มีระบบไหนในโลกนี้หรอกที่จะตัดเงินคุณจากวันเดือนปีเกิดได้นะเพราะระบบเราเนี่ยไม่ขอชื่อไม่ขอนามสกุลไม่ขอบัตรเครดิตไม่ขอบัตรประชาชนไม่ขอเบอร์โทรศัพท์ไม่ขออีเมลเหมือนคุณใช้ Facebook อ่ะคุณยังให้ ข้อมูล Facebook มากกว่านี้เลยคุณไม่เห็นกลัวโดนตัดเงินเลยใช่ป่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ไม่มีการตัดเงินแน่นอนที่สำคัญแล้วเนี่ยถ้ารู้วิธีใช้เนี่ยอาจจะได้เงินด้วยซ้ำนะครับถ้าชอบนะการอธิบายดวงแบบสไตล์ผมเนี่ยนะครับก็ฝากติดตามนะช่องซินแสบาร์โค้ดชีวิตนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปสนุกๆนะแล้วก็ได้เตือนสติไปด้วยนะครับเพราะว่าซินแสบาร์โค้ดชีวิตอยากเห็นคุณมีสติทุกวันครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า 10 ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย 100% เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน Line ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์ @Galaxy App เมื่อเข้าสู่หน้า Line ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลยเพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา